สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดี ของพวกเฮาคือเก่าละจ้ายายนิวก็พยายามสิบอกช้าๆเนาะพี่น้องจ้า พี่น้องหมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งไปในอันหมอลำใจเกินร้อย Official บอยศิริชัยน่ะพี่น้องจ้าเพลงแฮงแงงแฮงงาม ม่วนม่วนพี่น้องยอดวิวเพิ่นขึ้นดีดีไปเข้าไปปั่นวิวให้บอสบอยศิริชัยในเด้อพี่น้องจ้าแล้วก็โพสต์แบบนี้ดีใจมากมายแล้วครับสั่นวิดีโอในหมอลำใจเกินร้อย Official เด้อพี่น้อง แล้วก็แผ่นเสียงในทุกแพลตฟอร์มเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มเลยเข้าไปเบิ่งให้บอสบอยในเด้อจ้าสนับสนุน FC หลายๆท่านเพิ่งก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนำเนาะจ้ะเนาะ ท่านนี้ก็ว่าปีที่ 9 เพลงแฮงแงงแฮงงามดังระเบิดทั่วไทยค่ะ ฟังแล้วม่วนคักแท้ เป็นคนน่ารักทั้งครอบครัว ขอให้รวยๆ ปังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไป หลายรอบแล้วจ้าม่วนแฮงเพราะมากค่ะ ฟังหลายรอบแล้วจ้าเพราะมาก สนุกน่าฟังมากค่ะ ขอให้ยอดวิวทะลุ100 ล้านวิวจ้า ปั่นวิวให้แล้ว 30 รอบแล้วจ้าปาดพี่น้องจ้าเขาไปซอยปั่นวิวให้บอสบอยศิริชัยในเด้อม่วนคักเพลงนี่ ฟังนับไม่ถ้วนแล้วค่ะ ชอบมากตั้งแต่แอนแอนบอยม่วนเพราะ จ้าปังปังเด้อจ้าลูก ขอให้เพลงปังปังดัง ยอดวิวหลายร้อยล้านนะคะ สุดยอดค่ะ แฮง แยงแฮงงาม เพราะมากจ้าสองแฝดเต้นยิ่งชอบ ม่วนม่วนจ้าไอ้บอย ติดตามมาตลอดเบิงลำเรื่องยามใด ให้ คุกข้างจ้า ถูกใจบาปบุญถึง ฟังแล้วไพเราะน่าเต้นสนุกถูกใจคนร้องก็แสนหล่อ เท่ปั่นวิวต่อไปค่ะ แม่นพี่น้องจ๋าเข้าไปอันเบิง ในหมอลำใจเกินร้อย Official เด้อพี่น้องช่องอันสีแดง YouTube ของอันบอสบอยศิริชัย พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดกะ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนุ้ยก็สิมาบอกสู่ฟังคือเก่าละจ้า โอเคค่ะ บ๊ายบาย thank you.